ท่ามกลางความท้าทายของปัญหาหนี้สินที่เกษตรกรไทยหลายครัวเรือนต้องเผชิญ สหกรณ์การเกษตรลานกระบือจำกัด จังหวัดกำแพงเพชร ได้ริเริ่มโครงการส่งเสริมอาชีพปลูกพริก เพื่อเป็นทางออกให้สมาชิกสามารถสร้างรายได้และปลดหนี้ได้อย่างยั่งยืน จากวิกฤตราคาข้าวตกต่ำสู่โอกาสทอง ในแปลงพริกซอส นี่คือเรื่องราวความสำเร็จอันน่าทึ่งของนายประยูรและนางวรินธร สุขพ่วง สมาชิกสหกรณ์การเกษตรลานกระบือ จำกัด ที่สามารถพลิกวิกฤตหนี้สินให้กลายเป็นโอกาสทองด้วยการตัดสินใจบุกเบิกปลูกพริกซอส จนประสบความสำเร็จอย่างงดงามสร้างรายได้สูงถึง หนึ่งแสน บาทต่อไร่ และสามารถปลดหนี้สินที่เคยมีอยู่ได้สำเร็จกลายเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจสำคัญที่พิสูจน์ว่า หากมีแรงกายแรงใจและความช่วยเหลือจากสหกรณ์ลานกระบือจำกัดความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝัน
ตอนแรกเราก็เหมือนกับเราทำนาถ้าทำนาเนี่ยแหละทำนาพวกผลผลิตนาเนี่ยดี แต่ว่าราคาเขาไม่ดี หลังจากเปลี่ยนเปลี่ยนมาทำพริกพริกซอสกับสหกรณ์นี่เนาะคือเหมือนกับเราเพิ่มรายได้ ลดต้นทุนแล้วเพิ่มรายได้ทำให้ครัวเรือนเราเหมือนกับอยู่ดีกินยินดีอะค่ะ มีความสุข เพราะว่าเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ รู้สึกประทับใจสุดๆเลยที่ได้เข้ามาในโครงการนี้ค่ะ ที่สหกรณ์เข้ามาส่งเสริมและอยากขอบคุณสหกรณ์เนาะที่มีโครงการดีๆอย่างนี้เข้ามาสนับสนุนให้เกษตรกรค่ะ
วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมสมาชิกนะคะที่ได้มีการส่งเสริมการปลูกพริกซอสนะคะโดยมีบริษัทสราวุธการเกษตรนะคะและทางสหกรณ์ได้มีแรงผลักดันในการปล่อยเงินกู้นะคะจากกรมส่งเสริมนะคะคือดอกเบี้ยถูกนะคะสมาชิกทุกคนที่ได้มารวมกลุ่มการปลูกพริกซอสนะคะก็จะมีรายได้ให้กับครอบครัวและมีเงินจุนเจือครอบครัวนะคะปีหนึ่งเขาสามารถมีรายได้จุนเจือครอบครัวอย่างน้อย สองแสนหรือมากกว่า สองแสนนะคะรายได้ปีหนึ่งทำพริกนะคะหนึ่งไร่ สี่พัน ต้นต้นทุนของการทำพริกก็จะมีการรับซื้อพริก ยี่สิบบาทนะคะก็ได้ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทหากต้นทุนแล้วนะคะเหลือเงินเหลือใช้ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ สหกรณ์เกษตรลานกระบือนะคะ ก็ยังจะมีการช่วยเหลือสมาชิกในการหาอาชีพที่ว่าลดต้นทุนนะคะ ในการส่งเสริมอาชีพให้สมาชิกมีรายได้ในครอบครัวนะคะ แล้วก็ยังจะมีจุดแหล่งจำหน่ายในการรับซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ โดยสหกรณ์จะทำบันทึก เอ็ม โอ ยู ในการซื้อผลิตภัณฑ์จากสมาชิกทุกครั้งเป็นต้นไปนะคะ
อ่าค่ะจับมือกัน
ถ้า มีปัญหา
สู้ๆ
ค่ะ